แม้ยามยากก็เห็นใจไม่น่ายหนี มุทิตาสาธุน้อมพร้อมยินดี ยามภัยมีช่วยปกป้องประคองชิด สถานะจะแตกต่างไม่ห่างหาย จะเป็นนายเป็นลูกน้องไม่ข้องจิต เคยเรียนรู้อยู่ร่วมชั้นสัมพันธ์มิตร 4 ปีติดตามกันไม่ผันแปร เลยครึ่งทางของชีวิตมิตรทุกท่าน ไกลเกินฝันแล้วเราเริ่มเฒ่าแก่ ประสบการณ์ผ่านมาหมดปลดดวงแดง สุขทุกข์แท้แค่ภาพลวงในดวงมาร บางท่านอยู่ในถวายปกป้องศาสตร์ เป็นทายาทศาสนธรรมอัมไพศาล บางท่านศึกคึกนักหนักมาทำงาน บ้างสมซานผิดหวังบ้างสมปอง ผ่านเรื่องราวยาวสั้นนั้นมามาก ผ่านทุกข์ยากสุขสมอารมณ์หมอง ผ่านหนาวร้อนนอนละเมอ เพ้อก่ายกอง ผ่านทั้งสองถูกผิดและบิดเบือน ผ่านผิดหวังนั่งเศร้าใจเน่าเหม็น ผ่านลำเค็ญหมดท่าน้ำตาเปื้อน ผ่านสุขสมบนสุขหวังยังไม่เลือน ผ่านผองเพื่อนทุกประเภทเจตนา ยังยืนหยัดกัดฟันถึงวันนี้ มองย้อนทีที่วันวานนานแล้วหนา หลายสิ่งอันพันละน้อยพลอยตึงตรา หลายสิ่งน่าขบขันแสนบันเทิง และหลายสิ่งยังค้นหายิ่งคาจิต อันชีวิตใช้ไปอย่าได้เหลือง จงทำใจให้ยอมรับดับทุกเพลิง ดูชั้นเชิงด้วยปัญญาพาปล่อยวาง ยอมรับได้ใจสงบพบความสุข ไม่ติดคุกทางใจไร้สิ่งขวาง วาสนาบารมีดีทุกทาง เคยคนสร้างไว้ได้อย่างแน่นอน ได้ย้อนคืน ยืนที่เก่าเราเคยฝัน นานนานวันอุดมการณ์ปานสิงขอน อยู่ที่ไหนไม่ลืนเลือนเหมือนคืนคอน แม้จากจรไปแสนไกลไม่ทิ้งกันจากกาแฟดำรำพัน